ที่เราดาวน์โหลดแอป เอ แซด จาก Play Store เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเปิดแอปขึ้นมาเลย เพื่อที่เราจะไปทำการตั้งค่าต่างๆของเขา ไปกันเลยค่ะ มาดูเนื้อหาการตั้งค่าหลักๆกันเลย เราไปที่การตั้งค่าด้านบนนี้นะ แล้วเราก็ไปเลือกที่ความละเอียด เราเลือกที่ตั้งที่เรากำหนดเอง หนึ่งสองแปดศูนย์คูณเจ็ดสองศูนย์ก็โอเคแล้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็บิตเรทก็ให้ไปที่อัตโนมัติได้เลย ตัวนี้ผ่านไปได้เลยค่ะ เราไปดูที่ตัวหลักๆเนาะ การบันทึกเสียงก็ให้เขาเปิดอยู่นะคะ ที่เก็บไฟล์ แล้วก็เป็นความจุภายในเครื่องได้เลย ยังไม่ต้องไปตั้งอะไร คือเราเอาเฉพาะหลักๆเลยนะคะ ข้ามไปได้เลย ส่วนตัวการนับถอยหลัง ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดที่กี่วิสามวิ ห้าวิ แล้วแต่เลย แต่ส่วนมากก็นานาก็จะขอตั้งอยู่ที่ สาม วิละกันนะ ตั้งเสร็จก็เลือกที่ตกลงได้เลยค่ะ ส่วนของการใช้กล้องแปลงและก็ภาพหน้าจอนะคะ เราต้องการตัวไหนเราก็เปิดมาได้เลย เปิดแล้วก็ทำการกดอนุญาตเขาเนาะ อย่างนี้ค่ะ เราก็จะเห็นกล้องโชว์ขึ้นมาเลย เวลาที่เราบรรยายนะคะ เราสามารถขยายเนี่ยค่ะ กดไปที่กล้องแล้วก็จะเห็นตรงด้านมุมเนี่ยลูกศร ขยายใหญ่ได้เลย บางครั้งเรากดบอกว่าอ่าเลือกตรงนี้นะ อย่างนี้นะคะ เห็นไหม เราสามารถที่จะเอาตัวเรานะคะ ที่เห็นภาพแล้วก็มือเราชี้แบบนี้ได้เลย ก็จะเป็นการบรรยายหรือการใช้งานที่ค่อนข้างโอเคอะ ที่ตรง เครื่องหมายนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ กดตรงนั้นนะคะ อะไรอย่างนี้ก็คือสามารถที่จะเอาฟังก์ชันของกล้องตัวนี้มาใช้งานได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบนะ อ่า โค้ชนานาขออนุญาตย่อก่อน เราปิดได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการนะ ทีนี้ฟังก์ชันการใช้งานของแปรงค่ะ เราเปิดแปรงตัวนี้เราเอาไว้ขีดเขียนถูกไหม ขีดเขียนไว้เขียนหน้าจอ เราต้องการเขียน เขียนอะไรก็ได้ที่หน้าจออย่างนี้ถูกไหม เขียนเสร็จถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบออกไป อ่า เราสำหรับไว้เขียนนะคะ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเราเขียนเสร็จเราก็ไปกดที่ถังขยะทิ้ง หากเราต้องการเปลี่ยนสีก็ได้เหมือนกัน แล้วแต่เราชอบเลย ก็ไปที่จานสีตรงนี้ค่ะ ก็ไปเลือกสีที่เราชอบได้เลย ตรงนี้เป็นขนาดนะคะ ขนาดของหัวแปรงที่เราเขียนนะ ส่วนสีเราก็เลือกจิ้มไปได้เลยนะ ถือว่าเราเอาสีน้ำเงิน ตัวอย่างนะคะ แล้วเราก็กดกากบาทไป เวลาที่เราขีดเขียนนะคะ เห็นไหม ตัวหนังสือก็จะเป็นสีตามที่เราต้องการนะคะ ประมาณนี้ อ่า ฟังก์ชันการใช้งาน การตั้งค่าอื่นๆ ก็ประมาณนี้ค่ะ หลักๆเนาะ ทีนี้เรา กดออกจากแอปเพื่อที่เราจะอัดหน้าจอจริงแล้วนะนะคะ เราไปที่ ปุ่มการอัดหน้าจอค่ะหลังจากที่เราตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว นี่เลยค่ะเราจะทำการอัดหน้าจออย่างเช่นเราต้องการเอาแปรงขึ้นมานะเอาแปรงขึ้นมาอย่างเดียวเราไม่เอากล้องถ้าเราต้องการกล้องนะคะเราก็ดึงเครื่องมือขึ้นมาได้อีกเหมือนกัน นี่ไงกล้องมาแล้วนะคะเราต้องการขยายก็ได้อย่างที่โค้ชนานาบอกตั้งแต่แรกนะคะอ่าเราจะกล้องของเราไว้ตรงไหนก็ได้นะคะประมาณนี้นะแล้วเราก็สามารถที่จะบรรยายโดยการขีดเขียนนะคะเพราะว่าเราดึงแปรงขึ้นมาแล้วอ่าแล้วเราก็เขียนไปได้เลยนะคะกดไปที่แปรงหนึ่งครั้งแล้วก็เขียนไปได้เลยอย่างเช่นอ่ากดตรงนั้นกดตรงนี้นะคะ อ่าประมาณนี้อันนี้อาจจะตัวหนังสือใหญ่หน่อยเนาะเราสามารถที่จะลดขนาดแปรงได้ด้วยนะคะ เนี่ยไปที่สีแล้วก็เลือกขนาดให้เล็กลงหน่อย อย่างนี้ค่ะนี่เราสามารถขีดเขียนได้เลยนะคะ อ่าประมาณนี้นะ นี่นะคะ เราก็ลบแล้วอยากเปลี่ยนสีอะไรเราก็ไปเลือกเอา เดี๋ยวเราก็การอัดหน้าจอประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเอาเทคนิคการอัดหน้าจอด้วยแอป AZ ScreenRecorder ไปใช้งานเพื่อสำหรับการสอนหรือการเขียนหน้าจอเพื่อถ่ายทอดหรือการทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ
อย่าลืม
ลืมกดหัวใจเม้นแชร์และก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ